สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีพิจิกนะครับในเดือนเมษายน 2564 ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ ID ไปที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปโพสต์เอาไว้ให้แล้วนะครับสามารถแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในเดือนเมษายน 2564 กันเลยซึ่งจะเป็นเดือนที่ 4 ของปี และตรงกับช่วงของปีใหม่ไทยหรือ ช่วงสงกรานต์นั่นเองนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ การโคจรโยกย้ายราศีของดวงดาวต่างๆนะครับในเดือนเมษายนเนี่ยซึ่งจะมีภาพรวมในการโคจรย้ายราศีทั้งหมด5ดวงครับค่อนข้างมากพอสมควรแต่ยังน้อยกว่าเดือนที่แล้วเดือนมีนาคม1ดวงนะครับแต่มีดาวพุธนั้นโคจรย้ายราศี2รอบหรือ2ครั้งนั่นเองนะครับ หลายคนจะมีการ งงแล้วก็แปลกใจว่าทำไมดาวพุธโคจรย้ายราศี2ครั้งต่อเดือนประจำเลยตกลงเขามีวงโคจรอย่างไรบ้างอันนี้ขออนุญาตพูดเล็กน้อยนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจเนาะแล้วก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะเนื่องจากดาวพุธเนี่ยสำคัญมากเดี๋ยวจะบอกไปนี้นะครับคือดาวพุธเนี่ยมีวงโคจรสั้นอยู่ใกล้โลกและดวงอาทิตย์มากที่สุดเพราะว่าเป็นดวงแรก ของระบบสุริยะจักรวาลนี้นะครับหมายถึงว่า ในวงกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนี่ยดาวพุธเนี่ยจะอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์เนาะแล้วก็ โลกเนี่ยก็อยู่ถัดจากดาวศุกร์แล้วก็ดาวพุธไปนี่แหละทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าดาวพุธจะเดินแบบแปลกๆหน่อยนะครับคล้ายๆกับดาวพลูโตที่เขาจะ วิ่งวงโคจรที่ตัดกับคนอื่นเขาแต่ดาวพุธเนี่ยเดินปกตินี่แหละครับ1เดือนต่อ1ราศีแต่ ในหลายๆเดือนเนี่ยจะมีการวิ่ง2ครั้งคือผ่านราศี2ครั้งครั้งที่คนอื่นเนี่ยผ่านแค่ครั้งเดียวเนาะก็จะคล้ายๆกับดาวอาทิตย์ดาวพุธดาวศุกร์เนี่ย3ดวงเนี่ยนะครับจะโคจร1เดือนต่อ1ราศีทั้งหมดแต่ดาวพุธเนี่ยมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาวงโคจรสั้นไงจึงทำให้เดือนหนึ่งเนี่ยสามารถพักเสริฐมนต์ในทางโหราศาสตร์เนี่ยมันหมายความว่า เดือน1เดือนเนี่ยบางทีดาวพุธแกก็เดินถอยหลังบางทีแกก็เดินปกติบางทีแกก็หยุดนิ่งอยู่กับที่บางทีแกก็เดินเร็วนะครับกว่าปกติอย่างเดือนนี้เดินเร็วกว่าปกติด้วยดังนั้นเนี่ยจึงสามารถโคจรได้2ครั้งเลยนะครับต่อ1ราศีดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติ คือเฉลี่ยรวมแล้วมันหมายถึง1เดือนต่อ1ราศีนั่นแหละนะครับประมาณนี้แต่ว่ามันเป็นการทดรอบอะไรแบบนี้เนาะก็มันเป็นตรรกะทางคณิตศาสตร์นะครับเราไม่ต้องไป สนใจกับวิธีมากนะครับเพราะเราไม่ได้เรียนเนาะแต่เราแค่ว่ารู้ไว้ว่า1เดือนต่อ1ราศีประมาณนั้นแต่ต้องให้ระวังเรื่องของดาวพุธเดินไม่ปกติเพราะสำคัญกับดวงชะตาทั้ง12ราศีต่อให้คุณดาวประจำตัวคือดาวอังคารก็จริงนะแต่ว่า ดาวพุธสำคัญกับคนทั้ง 12 ราศีเนื่องจากเป็นดาวแห่งสติหมายถึงการสังเกตสังกาการเอาตัวรอดคุณจะรอดไม่รอดในดวงชะตาพื้นดวงกำเนิดเนี่ยหมายถึงว่าชีวิตเนี่ยมักจะเจอปัญหาแล้วเอาตัวรอดได้ไหมเนี่ยก็ดูที่ดาวพุธ หรือในปัจจุบันเนี้ยดาวพุธเนี่ยพักเสริฐมนต์หรือเปล่าถ้าพักเสริฐมนต์ต้องระวังเพราะเนื่องจากว่าโคจรไวเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องดีนะครับการโคจรไวของดาวพุธเนี่ยที่จะย้ายดวงแรกเนี่ยนะครับในวันที่ 11 เมษายน 2564 เนี่ย เสิร์ชการโคจรเร็วเนี่ยมันทำให้มนุษย์เราเนี่ยปกติเนี่ย คิดปุ๊บทำปั๊บ เมื่อคิดเร็วก็จะทำเร็วกลายเป็นว่าตกหล่นรายละเอียดหรือบางทีเนี่ย อะไรแอบแฝงมาเราก็ไม่รู้อย่างที่ผมชอบแนะนำ ไปหลายๆครั้งว่าเวลาน้ำขึ้นให้รีบตักไม่ได้แปลว่าเราจะต้องรีบตักเสมอไป ดูให้ดีซะก่อนว่าน้ำนั้นน่ะเป็นน้ำที่มีสกปรกมี ฝุ่นมีขุ่นหรือเปล่า แปลว่าเราได้กินน้ำสกปรกนะครับหรือ ไอ้คือเปรียบเทียบเนาะแล้วก็น้ำเนี่ยมีสารเคมีเจือปนหรือเปล่าก็ตักมาเอาพิษมาใส่ร่างกายอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ย ให้สังเกตให้ดีซะก่อนอย่ารีบร้อนด่วนได้เกินไปไอ้ดาวพุธเนี่ยเป็นการกรองชั้นแรกนะครับว่า เราควรจะรีบตักจริงไหมหรือควรจะระงับไว้ก่อนเพราะน้ำนี้ไม่ปลอดภัยอะไรแบบนี้นะครับเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ที่เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวอังคารนะครับดาวประจำตัวกันเลยเดือนเมษายนเนี้ยโคจรช่วงแรกอยู่ใน ราศีพฤษภนะครับกุมกับดาวราหูเป็นคู่ธาตุลมแต่สถิตผิดธาตุมันหมายความว่า ระมัดระวังเรื่องของความร้อนแรงเร็วเพราะเนื่องจาก ดาวอังคารเนี่ยเป็นตำแหน่งประ คือประเนี่ยมันหมายถึง ไม่แน่นอน สังเกตดูเส้นประครับขีดขีดหายหายเนี่ยมันหมายความว่าการทำอะไรมักไม่ประติดประต่อคนอื่นมองมาผู้ใหญ่มองมาคนในที่ทำงานมองมาจะเหมือนกับว่าเราเนี่ยเหลาะแหละเหมือนกับเราไม่เอาจริงเอาจังเหมือนกับ เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่ออะไรแบบนี้นะครับทำเลิกเลิกทำแล้วก็มันเหมือนกับว่าไปไม่สุดอะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยดาวประจำตัวอันนี้ในวาสนากำเนิดของเราเป็นดาวอังคารหมายถึงธาตุลมหมายถึงอารมณ์ที่แกว่งไปแกว่งมา เอาแน่นอนไม่ได้ธาตุลมก็รู้อยู่แล้วนะครับลมเพลมพัดอย่างที่เขาพูดกันเนี่ยนะครับหมายความว่าถ้าเรายึดเอาอารมณ์เนี่ยเป็นที่ตั้งทำอะไรด้วยอารมณ์เป็นที่ตั้งหรือนำชีวิตเนี่ยชีวิตจะเกิดหายนะได้ง่ายคำว่าหายนะไม่ได้แปลว่ารุนแรงถึงขนาดนั้นนะแต่หมายถึงว่าเกิดข้อผิดพลาดเกิดข้อ แต่มันก็รุนแรงจนถึงหายนะได้เหมือนกันอยู่ที่ว่าเรื่องที่เราทำอ่ะมันร้ายแรงแค่ไหนเนาะอันเนี้ยก็แล้วแต่คนที่กระทำในเรื่องต่างๆเนาะมันอยู่ที่การคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำว่า ทำลายตอนนั้นน่ะเรื่องมันใหญ่แค่ไหนเนาะประมาณนี้ทีนี้ดาวอังคารเนี่ยก็จะออกมาแล้วนะครับเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่ 14 เมษายน 2564 อันนี้จะดีขึ้นแต่เหนื่อยกว่าเดิมเพราะเนื่องจากว่าเดือนที่แล้วได้ตำแหน่งหรือในช่วงแรกเนี่ยได้ตำแหน่งราชาโชคไปว่า ทำนิดเดียวแต่ได้ผลที่มากมันติดจะขี้เกียจหน่อยแต่อันนี้ต้องขยันขึ้นละเพราะว่าอยู่ในเรือนพุธเพราะว่าต้องขยันคิดขยัน ทำด้วยเพราะว่าดาวอังคารอยู่ตำแหน่งนี้อยู่สถิตราศีธาตุลมปลายธาตุมันหมายความว่า อารมณ์ที่ไม่นิ่งอารมณ์ที่มันเหนื่อยง่ายอารมณ์ที่มันแบบคือลมเพลลมพัดอย่างที่บอกคือแบบว่าเดี๋ยวทำเดี๋ยวนิ่งเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวก็กระตือรือร้นคือเรื่องอะไรที่มันดีเพราะอยู่ในเรือนพุธแปลว่าผลประโยชน์เมื่อมีผลประโยชน์เนี่ยวิ่งเข้าหาเต็มที่ทำเต็มที่แบบบุกลุยเต็มที่เลยแต่ถ้าไม่ใช่ที่มีผลประโยชน์ไม่เอาหันหลังหนีหันหลังกลับอะไรแบบนี้คือไม่ทำเลยมันเหมือนกับหล่อๆแหละอะไรแบบนี้อย่างที่พูดไปนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระวังพยายามเติมไฟให้กับตัวเองพยายาม โฟกัสว่า คำว่าโฟกัสหมายถึงจดจ่อกับสิ่งที่ทำว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วใครจะได้ ตัวเราได้หรือเปล่าถ้าสมมติว่าตัวเราไม่ได้ไม่อยากทำ งั้นเราก็ plan ไปโฟกัสที่อื่นว่า เราทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อลูกเพื่อหลานทำเพื่อพ่อแม่ทำเพื่อแฟนทำเพื่อใครก็ได้หรืออนาคตข้างหน้าเนี้ยให้เราโฟกัสแล้วเราก็จะมีแรงที่จะกระทำในสิ่งเหล่านั้นถึงมันจะไม่อยากทำก็ตามแต่มันคือแรงกระตุ้นเนาะก็ให้คิดแบบนี้นะครับวิธีแก้ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธนะครับบอกไปแล้วเนาะ ข้ามไปดวงที่2คือดาว ศุกร์ดาวศุกร์จะมีการโคจรย้ายราศีดวงที่2นะครับในวันที่12เมษายน2564เนี่ยได้ตำแหน่งประในราศีเมษหมายถึงความรักและการเงินของคนทั้ง12ราศีเนี่ยนะครับมันไม่มั่นคงหมายความว่าการเงินเนี่ยอาจจะเงินดีนะเงินเข้ามาเยอะนะแต่ค่าใช้จ่ายเนี่ยมัน control ไม่ได้หมายความว่ารับซ้ายจ่ายขวาเงินเก็บไม่อยู่ดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังพยายามจัดสรรเรื่องของการเงินให้ดีแล้วทุกอย่างก็จะอยู่รอดปลอดภัย มีสติก่อนจะทำอะไรทุกอย่างเขาเรียกว่าสติก่อนสตาร์ทไม่ได้แปลว่าสตาร์ทรถอย่างเดียวแต่แปลว่าการเริ่มต้นทุกอย่างและการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างควรจะวางแผนไว้ก่อนนี่คือมีสติก่อนสตาร์ทนั่นเองก็คือดาวพุธอย่างที่บอกไปว่า แกเดินเร็วเนี่ยมักจะรีบร้อนเกินไปทำให้มันตกหล่นรายละเอียดนั่นเองนะครับ ก็จะแก้ไขในตรงจุดนี้ได้เนาะเรื่องของการเงินส่วนความรักเนี่ยระวังเรื่องของ เขาเรียกว่ามันไม่มั่นคงตรงนี้มันหมายความว่าบางทีเนี่ย จะเกิดการทะเลาะ งอนกันเล็กๆน้อยๆแต่ไม่แรงนะประเนี่ยมันแปลว่าไม่ขาดซะทีเดียวแต่มันขาดขาดหายหายไงมันหมายความว่า บางทีงอนกันบางทีทะเลาะกันแล้วก็กลับมาง้อกันใหม่อะไรแบบนี้พยายาม สานความสัมพันธ์ดีๆพยายามพูดจากันดีๆพยายามตกลงข้อตกลงกันดีๆเวลามีอารมณ์ที่มันฉุนเฉียวขึ้นมาเนี่ยห่างกันก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนแล้วค่อยพออารมณ์เย็นขึ้นค่อยกลับไปง้อกันคุยกันดีๆอะไรดีๆทุกอย่างก็จะสามารถ สานความสัมพันธ์อยู่ต่อได้อย่าง ถาวรเนาะเพราะไม่งั้นเนี่ยจะเกิดการรักๆเลิกๆได้เช่นเดียวกันเนาะลักษณะนี้ต่อไปดาวอาทิตย์จะมีการโคจรย้ายราศีดวงที่3นะครับจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในวันที่14เมษายน2564ช่วงสงกรานต์พอดีก็ได้ตำแหน่งอุดและมหาอุดหมายถึงกำลังขึ้นสูงสุดในรอบปีใน ในภพอรินะครับ ในเดือนเมษายนเนี่ย ดาวหลายๆดวงเนาะจะโคจรเข้าสู่ราศีเมษเขาเรียกว่าภพอริด้วยนะครับก็จะมีเรื่องวุ่นวายนะครับวิ่งเข้ามาหาทั้งดีทั้งร้ายนะครับก็ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นอุดหรือมหาอุดใน ภพอริเนี่ยมีทั้งดีและข้อเสียเพราะว่าข้อดีหมายถึงมันได้ตำแหน่งไงตำแหน่ง อุดหรือมหาอุดเนี่ยมันแปลว่ามากดังนั้นเนี่ยมันหมายถึงว่าปัญหาเยอะแล้วก็อุปสรรคเยอะด้วยแต่ถ้าเราบุกบ่าฝ่าฟันหรือแก้ไขมันได้เนี่ยผลที่ดีจะเกิดขึ้นเพราะว่ามันคือความโดดเด่นสูงสุดด้วยหมายความว่าในเดือนนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือการที่ทำอะไร แบกรับปัญหาของคนอื่นสมมติยกตัวอย่างเหมือนตัวผมเนี่ยคือการที่ช่วยเหลือคนอื่นด้วยการปรึกษาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่เข้ากับดวงชะตาตรงจุดนี้นะครับก็หมายถึงว่า แก้ไขอริแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นได้ก็ถือว่าจะได้ดีจากสิ่งนี้ ประมาณนี้แล้วก็เป็นลักษณะของการที่แบบว่า ใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยสินเชื่อการรีไฟแนนซ์การ บริการต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการรับซ่อมการ เช่าอสังหาต่างๆก็เป็นลักษณะเช่นนี้คือได้เหมือนกันดีเหมือนกันแต่ใครที่ทำงานกับเงินเดือนประจำราชการพ่อค้าแม่ขายต้องระวังนะครับเพราะว่า มันมีจุดอ่อนอยู่ตรงจุดที่ว่า เจอปฏิสัมพันธ์กับคนมากก็เลยทำให้อาจจะมีมากคนมากความพูดง่ายๆเนาะก็จะลักษณะเข้าดวงตรงจุดนี้คือต้องระวังเพราะปัญหาจะเข้ามาเยอะแต่ถ้าแก้ได้เนี่ยจะมีชื่อเสียงด้านของคือดาวอาทิตย์ หมายถึงชื่อเสียงหมายถึงความโดดเด่นในภพอริหมายความว่าแก้ไขปัญหาแล้วเกิดความโดดเด่นเกิดความ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการที่ดูดีดูเด่นคนเชื่อถือคนนับหน้าถือตาคนให้เครดิต การเงินก็คือเครดิตถ้าเรื่องของการงานหมายถึงชื่อเสียงเกียรติยศนะครับก็จะเพิ่มพูนขึ้นก็หมายถึงว่ามีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองก็เป็นลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ยก็อย่ากลัวกับปัญหาคนเราเกิดมามีปัญหาทุกคนครับมีอุปสรรคทุกคนแต่อยู่ที่ว่าเราจะแก้ไขได้หรือไม่อันนั้นแหละนะครับไม่ต้องตกใจ1เดือนเดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับ ทุกอย่างอ่ะมันจะดีหรือมันจะร้ายเนี่ยส่วนมากแค่รายเดือนนะครับมันไม่ได้แบบว่านานดมอะไรก็อย่าไปซีเรียสกับมันอย่าไปจริงจังกับมันบางทีเรื่องอาจจะไม่เกิดขึ้นหรือปัญหาอาจจะไม่เกิดขึ้น บางทีอุปสรรคปัญหาอาจจะเล็กๆน้อยๆแต่เข้ามาบ่อยเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือซะว่าแก้ไขเป็นเรื่องๆไปทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นกับเราได้ช่วงทุกวี่ทุกวันแหละครับถูกไหมปัญหาการงานเราเนี่ย มันขึ้นอยู่กับคนหลายคนอย่างบางคนทำงานเกี่ยวกับองค์กรใหญ่ๆเนี่ยก็จะเจอคนหลายคน บางทีก็ทำไม่ถูกใจบางคนก็ทำช้าบางคนก็ ผิดอยู่แล้วแหละผิดอยู่นั่นแหละแก้ไขแบบแก้แล้วแก้อีกอย่างเงี้ยคือเนี่ยเรารับปัญหาตรงจุดเนี้ยอยู่ทุกวี่ทุกวันแต่เราก็ผ่านมันมาได้ดังนั้นเนี่ยมองไปข้างหน้าอย่าอยู่ คือเขาเรียกว่าอย่าย้ำอยู่กับปัญหาเพราะมันผ่านไปแล้วผ่านไปเลยเนาะอย่าไปแก้ อย่าไปวุ่นวายอะไรกับอดีตเพราะอดีตมันผ่านไปแล้วเนาะก็โฟกัสที่ปัจจุบันแก้ไขปัจจุบันและอนาคตจะดีเองนั่นแหละนะครับ ทีนี้ ดาวพุธนะครับจะย้ายครั้งที่2ดวงสุดท้ายคือ 29 เมษายน 2564 เข้าสู่ราศีพฤษภนะครับทีนี้ดาวพุธเนี่ยไปกุมกับดาวราหูที่อยู่ในราศีพฤษภเขาเรียกว่าคู่คดีความนะครับไม่ได้แปลว่า จะเกิดคดีความทุกคนนะแต่มันหมายถึงว่าการคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำของเราเนี่ยดาวราหูหมายถึงการลุ่มหลงหมายถึงใจใหญ่ใจกล้าใจนักเลงคือบางทีพุธแปลว่าการสื่อสารการพูดการเจรจาปากนั่นเองบางทีเราพูดด้วยความคะนองปากอาจจะเกิดปัญหาตามมาและหมิ่นเหม่กับการเป็นคดีความอันนี้คือระดับสูงสุดคือการเป็นคดีความแต่ว่าหมายถึงว่าบางทีทะเลาะกันบางทีมีปัญหาขัดแย้งกันไม่เข้าใจกันอันนี้คือเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับหลายๆคนนั่นเองแต่ถ้าคนที่เป็นคนที่ไม่ชอบหาเรื่องไม่ชอบมีปัญหาอะไรเงี้ยก็จะดีพยายามสงบปากสงบคำพยายามอยู่ในที่ของตนพยายามอย่าไปปฏิสัมพันธ์กับคนมากประมาณ1เดือนก็จะผ่านพ้นไปแล้วนะครับรายเดือนเท่านั้นไม่ต้องตกใจเนาะเดี๋ยว ประมาณช่วงปลายเดือนเนาะจนถึงเดือนหน้าเนี่ยต้องระวังเนาะ ก็พยายาม เงียบๆเข้าไว้นะครับสันโดษเข้าไว้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองนั่นแหละทุกมันเกิดบ่อยครับไม่ได้แล้วเราก็ผ่านพ้นมาได้ใครที่ไม่เคยมีปัญหากับคนอื่นอยู่แล้วก็โอเคมันก็จะไม่มีหรอกครับแต่คนที่เป็นคนที่ร้อนแรงในการกระทำหรือรีบร้อนในการตัดสินใจเป็นคนใจร้อนอ่ะต้องระวังอันนี้นะครับก็พยายามเย็นๆเข้าไว้นะครับไงก็เอาไปปรับประยุกต์ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ทุกอย่างมีทั้งข้อดีและข้อเสียหมดนั่นแหละนะครับในแต่ละเดือนเนี่ย ก็ยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ